<coughs> เมื่อก่อนนั้นฉันเคย รักผู้หญิงคนหนึ่ง ถึงขนาดสละ เอาไว้จะว่าบางอย่าง หัวใจ แบบไม่เคยคิดเสียได้ เพื่อให้มันอยู่กับเธอ ว่าสั้น ก็เป็นอย่างนี้ก่อนอันนี้เราเรียนเสียงเปให้ล็อกนะ ไหนแล้ววะ ครับดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อามระงมยังเจ้าเชียงกงอุดร อังคารที่สิบแปดนะพฤศจิกายนนะสองห้าหกแปดนะ นี่เป็นเวลาห้าโมง เย็น สิบกว่านาทีเองนะดูมันเหมือนมัน จะค่ำจะมืดแล้วนะ โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำและกันนำเสนอนะ วันนี้เพิ่งจะรถมาจอดเมื่อวานนี้นะเพิ่งจะได้ปลดเพลาลงอ่ะนะที่ว่านิสสันไหนคอนดอนหรือว่า เอส ซี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนะ ก็คือจะให้ความรู้หรือว่าคำแนะนำแก่ช่างที่มีงานเข้ามาแบบเราเนี่ยนะถ้าจะจะทำมันนะ นิสสัน คอนดอ จะเปลี่ยนเป็นนิสสันยูดีบัสขึ้นนะ เหตุที่จะเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยเฟืองท้ายลูกตัวกระโปรงใหญ่หรอกแต่เพลามันผอมผอมเพียวแบบผอมแห้งแรงน้อยนะดุมมันเล็ก แล้วพอข้างมันแกนมันเล็กตามเนี่ยนะ ก็คือเส้นนี้นะ ก็คือมันขาดบ่อยนะแล้วปัญหาอะไรยากนะ เนี่ยพอมาเปลี่ยนเป็นนิสสันดีเซลนี่คือมันจะแกนตัวถึงห้าสิบกว่ามิลนะ ทีนี้ การที่เราจะเปลี่ยนเพลาเส้นนี้นะ โดยการใช้เฟืองท้ายลูกเดิม นะก็คือว่าปลดลงมาแน่ๆแหละเพลาใช้ไม่ได้แล้วล่ะเอาเพลาเส้นนี้ขึ้นแทน สิ่งที่ต้องทำมันนะหนึ่งเช็คเต้าตัวนี้ให้สะดือตรงกัน เราเช็คมามันสี่สิบนิ้วเนี่ยนะ แล้วก็วางตัวนี้ไว้สี่สิบนิ้ว แล้วก็ท่านมาแต่งตัวนี้นะ ที่เราวันก่อนเราบอกมันมีสูงมีต่ำเนี่ยนะถ้ามันต่ำเราก็หนุนขึ้นมาอันนี้มันได้สเปคที่มันแล้วนะ แล้วก็ ไอ้ แล้วก็บากแหวกช่วยเนี่ยนะ นี่นะแล้วก็ปาดข้างล่างช่วยนิดนึง ถ้าไม่บากออกมันติด ถ้าไม่หนุนเนี่ยมันจะมาจานวงมันจะมาชนตัวนี้นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาก่อนท่านจะเอาเพลาไปใส่ใต้ท้องรถนี่นะเอาแสลกยัดนี่นะ ให้ท่านเอาเฟืองท้ายมาลองจำลองยัดเข้าก่อนว่ามันหวิดกันได้ไหมว่ามันเข้าดีเข้าง่ายหรือเปล่านะ ถ้ามันติดท่านมาแก้ปัญหาตั้งแต่ตอนอยู่ข้างนอกที่มันหงายอยู่เนี่ยมันทำงานง่าย ดีกว่าเราไปมุดไปทำอยู่ใต้มันจะยากจะยุ่งนะ อันนี้เราลองแล้วนะแล้วก็ต่อมา ไอคอนดอร์เนี่ยไอพวกแป้นเล็กเนี่ยนะพอข้างมันจะ ยี่สิบแปดฟันเนี่ยนะไอ้ยี่สิบแปดฟันเนี่ยมันมีทั้งยี่สิบแปดฟันแบบไอ้รูเล็กแล้วก็แป้นเล็ก ตัวนั้นมันจะเป็นไออีกรุ่นหนึ่งไอ้พวก เอ็น ดี นะมันจะน็อตยึดจอแค่สิบสองตัวกุญแจเบอร์สิบสี่หรือไงนะแล้วก็แป้นมันจะวัดพันกลางแค่สิบหกตัวนี้มันจะยี่สิบแปดร่อง แกนโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ตัวนี้วัดมันจะประมาณสิบแปดเซนเนี่ยนะแล้วก็ความยาวตัวนี้มันจะสามสิบเก้านิ้วนะ นี่ ดอกจอกภายในเนี่ยนะข้อมูลเชิงลึกนะ ที่มันอยู่ใน ในเพลาเดิมเส้นนั้นน่ะก็คือดอกจอกพวงนี้นะ รับกับเพลาข้างเส้นนี้นะไอ้ผอมๆเนี่ยนะ ทีนี้พอเราจะเปลี่ยน เอ่อนิสสัน ดีเซลหรือว่า ยู ดี ตัวนี้ขึ้นเนี่ยเนี่ย สิ่งที่ต้องทำในเฟืองท้ายนะ ท่านเขย ฝาบนหรือว่าเปิดฝาบนขึ้น แล้วก็สลับดอกจอก พอข้างแกนใหญ่ตัวนี้นะมันมีรุ่นเก่ามันจะเป็นสิบแปดร่องนะ ถ้าเราประสงค์จะใส่สิบแปดร่องตัวนี้แล้วก็เอาดอกจอกตัวใหญ่ มาเข้าให้เป็นสิบแปดร่องแล้วตัวใหม่ขึ้นมาหน่อยมันจะเป็นสามสิบสี่ร่อง แล้วก็ไปยกพวงหรือว่าสลับตัวใหญ่ มาใส่ให้เป็นสามสิบสี่เพื่อจะรับกับเพลาข้างนะ อยู่ที่ว่าเราจะใส่ เรามีแบบไหนนะมีสิบแปดก็หาดอกจอกสิบแปดไปเข้ามีสามสิบสี่ท่านก็มีไอ้หาสามสิบสี่ไปเข้านะ ในส่วนของเพลาข้างกับดอกจอกนะ ทีนี้ การเปลี่ยนดอกจอกชุดนี้นะ มีสองแบบหนึ่งยกพวงก็คือยกมาทั้งขยงเนี่ยนะ ทั้งดอกจอกตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็กากบาทแหวนเหวินเนี่ย ยกพวงให้เป็นสลับเป็นสิบแปดกับสามสิบสี่แล้วแต่จะเลือกแล้วก็สอง เปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวใหญ่สองตัว ก็คืองานตัวนี้มันจะไม่ยุ่งเหมือนของฮีโน่นะถ้าเป็น เค ที เปลี่ยนเป็นพวก สาม เอ็ม หรือว่าไอ้ สอง เค หรือว่าโอเมก้าตัวใหม่เนี่ยมันจะมีทั้งเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองแปดศูนย์นะนะ ก็คือหมายความว่ากระเพาะมันจะมีกว้างมีแคบ แล้วก็มันจะมีตัวสั้นตัวยาวตัวเล็กตัวบางเนี่ยนะ ตัวนี้มันจะมายุ่งนิสสัน ยู ดี เนี่ยนะแกนกากบาทตัวเท่ากันสามสิบสี่มิลนะ ไอ้เลขลายพวกเนี้ยหรือว่าตัวเล็กเนี่ยมันก็จะบดกับไอ้ที่เรามาเข้าเนี่ย ทั้งยี่สิบแปดร่องตัวนี้ลงกันเอาสิบแปดร่องมาลงก็คือลงกันเอาตัวสามสิบสี่มาเข้ามันก็ลงกันนี่นะโดยพวกนี้อยู่ที่เดิม แต่เราจะเอาชัวร์แล้วก็เลยเอายกมาทั้งพวง แล้วก็เอาพวงสิบแปดไปเข้าแทนนะนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เนี่ย แต่เราเข้าใจจุดนี้มันจะไม่ยุ่งไม่ยากนะ เนี่ยแล้วก็ อันนี้เราเตรียมเราแต่งไว้ไอ้ปั๊มเบรกซีลเซิร์นไฟเบอร์ครบแล้วนะ ก็เลยอยากให้มันได้งานก็เลยจะปลดลงพุ่งแล้วก็จะเอานี้ไปเอาไฟแหลกครอบขึงตึงไว้แล้วก็ค่อยมาเดินแป๊บทีหลังนะ ไปมุดทำใต้นู่นคงไม่จะไม่นานเท่าไหร่ เนี่ยนะ แล้วก็การหนุน อัดแม่แรงขึ้นนะนะ เนี่ยอันนี้มันจะมืดค่ำเราทำไม่ทันแล้วก็เลยใส่ขายางไว้เพื่อความปลอดภัย safety นะเนี่ยนะ หนุนทั้งตัวกระบะมันค่อนยกขึ้นให้สูงนะ ให้มีรับแรงเยอะๆเนี่ยนะสี่ห้าหกจุดเนี่ยนะ เพื่อความปลอดภัยนะ เนี่ย แล้วอ่านใจเล็กนะบางทีมันหนักเนี่ยนะเรามันถ่ายเทปหนักเนี่ยนะ คำนึงถึงความปลอดภัยนะคนทำมันนะ เอาแค่นี้ก่อนมันจะยาว อ่านะท่านอยู่ใกล้มาดูนะ เดี๋ยวพรุ่งจะบอกราคาว่าทำเท่าไหร่นะมันยังไม่จบนะมีอะไรเติมแต่งอีกเยอะนะงานตัวนี้นะ อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับดีครับ